ครับ โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยาทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา เอเมสการเรทุกตาปนาการะภูเตปฏิคันนาตุ อามากังติกรตังอิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาภาคณมะกะลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุกโต เอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ หันธรรมยังพุทธอภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาดิคุณาภิยโต สวทาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุสนตังกบรังวสุโล อันธามหังตมานารังเสรสาสิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมัง ปาทมานุสตินทานังวันทามิตังสิเลนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโล พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตสเม พุทธัสสะหังอนิยาเทมิสาริลังชีวิตังจิตัง วันนันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวัฏเทยังสาตุสาสเน พุทธังเมวันตมาเนนะ
ยังบุญยังปสุทังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสเตสสะ
กายเยวาจายวเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุจยตังกาลันกะเลสังววิตุงวพุทเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติ หันธรรมยังธรรมอาภิกิติงกโรมาเสสวากขาตตานิคุณาโยคาวเสนะเสโย โยมากาปากาปริยติวิมุขาเพโท ธัมโมกุโลกปัตนาตตาทาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตสเม ธัมมัสสะหังอนิยาเทมิสาริลังชีวิตังจิตัง วันนันโตหังจริสามิธัมมัสเสวสุธัมมตัง นาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวัฏเทยังสาตุสาสเน ธัมมังเมวันตมาเนนะยังบุญยังปสุทังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสเตสสะ
กายเยวาจายวเจตสวา ธัมเมกุกมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุหจยตังกาลันกะเลสังววิตุงวธัมเม
หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาบุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติหันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธัมมาโชสุปฏิปฏิคุณาภิยโต โยธาปิโตอริยปุคระสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราชยกายกิโต วันทามหังตมริยานคนังสุสุตัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง สังฆาสหัสมิทาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโล สังโฆทุกขาสกาตาจาวิทาตาจหิตสเม สังฆาสหังอนิยาเทมิสาริลังชีวิตันกิตัง วันนันโตหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเชนะวัตเตยังสาตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสเตสสะ
กายเยวาจายเจตสวา สังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหันตุอาจันตังอาลันตะเลสังโวยตุงวสังเค
ย่ายยังไปเอายาดมไว้นะ อันอันกองใหญ่ๆวางอยู่แล้วสันเอกไปกันในรูปไปยาดมอันใหญ่ๆอยู่นะ ที่ยังคือเมื่อยมันนี่เป็นนี่คือเมื่อย มันกินกาแฟมากเลยคือเมื่อย เมื่อยบ่อยเขาอันนี้ไม่อ้าวมาสร้างเป็นพี่ เนี่ยเวลาพักวันนี้มาแรงเหตุพัก ไม่ไหว
คนเมื่อคืนนี่นั่งสมาธิโดน
หมดขึ้นสอดแจงแต่ละขึ้นเป็นแบบ วันนี้ทั้งมือนี้บริพักน้ำไปของงานเลย หันธรรมยังอติตาปจเวกนาปะทังปนามาเส หาชมยาอปจเวคิตวยังคีวรังปริปุตัง ทางยาวาเทวสีตาสาปริฆาตยาอุณาสาปริฆาตยายังสมากาสาวาตาสาปาสีลิงสาปาสัมปัสสนังปริฆาตยา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทังหาชมยาปจเวคิตวายโยปินทบาโตปริปุโตโสเนวทวายานะมาทยานะมันธนายานะวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสสกายสติติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวนุปเดสามิยาตราจาเมภวิสตินวจตาจะภาสุหาโรจาติอาชมยาปจเวคิตวยังเสนาสนังปริปุตังตังยาวาเทวาสีตาสาปริฆาตยาอุณสาปริฆาตยา ยาสามากาสาวาตาสาปาสีเลสาปาสัมปัสสานังปริฆาตยายาวาเทวะอุตุปาริสยวิโนทนังปริสันนานาลมทังอาชมยาปจเวคิตวโยกิลนาปัญญาเพสัจจบริกาโลปริกโต โสยาวาเทวะอุปนนังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตยาปยปยปรมตยาเต หังสุขิโตโหมิ นิตุโคโหมิอาเวโรโหมิ อาพยาปโชโหมิ อานิโคโหมิ สุขีอัตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุ สัพเพสัตตาเวลาหุนตุ สัพเพสัตตาอภยปชาหุนตุ สัพเพสัตตาอนิคาหุนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาประมุจจันตุ สัพเพสัตตานัทสัมปติโตมาวิคาจันตุ สัพเพสัตตากรรมสกากรรมรายดากรรมโยนิกรรมปันตุกรรมปฏิสรายังกรรมังกริสันติกรายนวะ
ปาปะคัง
ปาปะกวะตสะตะยะนะภ
ภวิสันติ
ตั้งนะโมสวดทำเลยนะหันหน้าไปทางพุ่นก็ได้ลูกหันหน้ากล้องบ่ต้องหันเบิ่งพอเด้อเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นพุ่นลูก
จ้ะ
เอ๊ะมันนี่ก็เป็นยังไงเดี๋ยวสวดทำเนาะ ตั้งนะโมสามจบพุทโธนิมนต์ไปเลยลูกเด้อ มื้อนี้พากันสวดโลดได้บ่พอสิสวดได้ส่ำใด เป็นเพี้ยๆมันเป็นลอยๆมื้อนี้มันเป็นอีหยัง นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธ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 นิมนต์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 โอมคุรุอนุคุรุสนมนการะอนุคุรุสนมนุคุระโอมคุรุอนุคุรุสนมนุคุระอนุคุรุสนมนุคุระอนุคุรุสนมนการะอนุคุรุสนมนุคุระอนุคุรุสนมนุคุระอนุคุรุสนมนุคุระโอมคุรุอนุคุรุสนมนการะอนุคุรุสนมนุคุระอนุคุ